ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้าวหอม Channel วันนี้นะคะ ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นะคะแต่ว่าเปลี่ยนในการชำระเฉยๆนะคะ
ถูกต้องครับตอนนี้เรามีเก็บปลายทางแล้วนะครับทุกท่านครับ สามารถจิ้มได้เลยนะฮะสองสี่เก้าราคาพิเศษโปรดีๆจาก ซี อี โอ ของเรา จากสองร้อยเก้าสิบตอนนี้สองสี่เก้าครับทุกท่านครับ
ตะกร้าหนึ่งกับสองไม่ต่างกันค่ะพี่ๆกดได้เลย
แม่ค้าน่ารักค่ะ
ไม่ต่างกัน
ขอบคุณค่ะ
ชอบใจ
ตะกร้าหนึ่งกับสองไม่ต่างกันค่ะทุกคนกดได้เลยตะกร้าไหนก็ได้เผื่อใครชอบเลขหนึ่งกับเลขสองไงไม่เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
เลขนำโชค
บางคนอาจจะนำโชคแบบเลขหนึ่งบางคนอาจจะนำโชคเลขสองเลย
ในตารางงานบอกว่าไม่มีไลน์นะ ผมไม่ได้อัปเดตเลยทุกคนเดี๋ยวอัปเดตให้
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
อร่อย แน่นพุง
ยังมีซิกแพคมาหน่อยไหม
รีวิวรสชาติหน่อย
อร่อยครับ
รู้แล้วว่ามันอร่อย
มันกินเพลินเนาะมันแบบ
เพลินเพลิน
มันแบบเขาเรียกว่าอะไรมันมันนัวนะมันแซ่บอะมันมันเพลินค่ะมันไม่ว้ายน้องเทียนน่ารักอะมันไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรหวานหอมกรอบอร่อยมันไม่ได้แบบ
อืม มันแซ่บ อืม
โดดรสชาติไม่ได้โดดไปทางไหนทางหนึ่งเออมันนัวแล้วกินเพลินกินได้เรื่อยๆเลย
อืม ใช่ ใช่ครับกินได้เพลินๆเรื่อย
เหมือนบางทีอ่ะเรากินขนมบางอย่างอ่ะ
ๆอ่า
กินหมดถุงอ่ะจะรู้สึกว่าแสบลิ้น
อืมใช่
แล้วก็กินไม่ไหวแล้วแต่ว่าเนี่ยคือกินแบบ
ใช่ กินไม่
กินสองถังยังไม่เป็นไรเลย
ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะแบบจะแสบปากแสบอะไรนะครับกินได้เรื่อยๆนะครับอย่างที่บอกว่าเรากินมาเยอะมากแล้วก่อนเข้ามาไลฟ์นะฮะเพราะมันอร่อยมากจริงๆนะครับเคี้ยวเพลินระหว่างขับรถอย่างเงี้ยใครที่ชอบเดินทางไกล
เออ อร่อยจริงสั่งรอบสองแล้วอุ้ยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับใครที่เดินทางไกลหรือต้องขับรถเนี่ยก็สั่งไว้นะครับแล้วก็กินขณะขับรถบอกเลยว่าคุณจะไม่มีทางง่วงนอนแน่นอน
จริง ใช่ จริง
นะครับเคี้ยวเพลินๆนะครับอ่า
คือมันนัวๆค่ะทุกคน
บอสไม่พูดเลยอ่ะบอสกินไม่หยุดเลย
ดู ใช่ดูจากการที่บอสไม่พูดเลยนะครับกินจะหมดถังแล้วอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงบอสกินนะฮะอืมอืม อืม บอกแล้วนะครับว่ากรอบจริง ไม่จริงหนัง
ทุกคนอีกสามสิบบ้านถึงหนึ่งร้อยออเดอร์แล้วนะ
อุ้ย
โอ้ยจริงไหมเนี่ย
ดันช่วยหน่อยเร็ว
อุ้ยไวมาก
จริงไหมเนี่ย
ใช่อีกสามสิบบ้านถึงหนึ่งร้อยออเดอร์
ทุกคนเราอีกสามสิบกล่อง อีกสามสิบบ้านค่ะพี่พี่
เพิ่งพูดไปแบบเอง
ช่วยบอสกดหน่อยเร็ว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 
อีกสามสิบบ้านถึงหนึ่งร้อยออเดอร์นะคะ กดช่วยกันหน่อยเร็ว
กดช่วยกันหน่อยนะคะวันนี้โปรดีมากสองสี่เก้าจากสองเก้าศูนย์นะคะพี่พี่
ถูกต้องครับ
วันนี้ไม่ถึงห้าร้อยบ้านบอสลงไม่ได้ลงไลน์นะคะ
เออ
เออ
ได้วิ่งกลับบ้านด้วย
ไม่ได้ไปสไปซี่นะ
สู้ๆนะครับห้าร้อยบ้านนะ
ร้านนี้กดปลายทางให้แล้วนะคะพี่ๆกดสั่งได้เลยแค่เปลี่ยนการชำระนะคะ
อ่าอยากกินบ้างอยากกินต้องลองสั่งไปครับผมบอกเลยว่าสั่งครั้งนี้ครั้งหน้าจะติดใจ
สั่งแล้วจ้าสั่งสองครั้งแล้วขอบคุณค่ะ
นะ
อยากกินบ้างกดเลยค่ะ กดเลยค่ะพี่ค่ะ
พี่เขาอยู่อเมริกา
เอาเหรอ
เกี่ยวอะไร <laughs> อร่อยมากสั่งไปแล้วค่ะอ่า
อืม อืม
พ่อค้าขายของเป็นอีกสามสิบบ้านเองใช่ทุกคนช่วยกันกดนะคะ
ดื่มน้ำสักหน่อยไหมคะ
เออว่ะ
ขอดูขนาดหน่อยค่ะ ไม่ใช่หมายถึงทุเรียน
ไม่ใช่หรอ
อ๋อเหรอ
เออ
เต็มถังนะคะทุกคนเต็มแบบถังถังเต็มถังเห็นไหมเห็นไหม
เออนี่แน่นปักเลย
แน่นถังแผ่นใหญ่
ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะพี่ๆคุ้มมาก
ที่มันต้องชื่อที่มันต้องชื่อถังถังเพราะว่าเนี่ย
เพราะว่าอะไร
เพราะอะไร
เพราะถังเดียวไม่พอ
อ่า
อ่า
ถังถัง
ถังถัง
ต้อง double ถัง
ต้อง double ถัง
อืม double
double ถัง double ดอก
double
จริงๆคือกินกับอะไรก็อร่อยนะวันนี้เราตำส้มตำมาด้วย
นี่วันนี้
ถูกต้อง
พี่กินก่อนเนี่ย
เออผลไม้ดอง
อร่อยมาก
อืม
ฮะกินกับ
เอาทุเรียนจิ้มนี้เลย
พริก
อร่อยเลยเผ็ดเผ็ดมัน
อืม
กิน
มัน
เออพริกพริกกับ
กับแจวก็ได้พี่น้องป้าดคือมาโหลดแท้
<laughs> อร่อยสุดเนี่ยมันหอมพริกอะมันแล้วก็จิ้มนี้เลย กินนี้เลย
กรอบกรอบอร่อยหอมพริกนะครับ เอ
นี่กินกับตำผลไม้ก็ได้
อ
ใช่แล้ว
ตำผลไม้นัวๆนะคะใส่อะไรเอ่ย
ปลาร้าไหทองคำค่ะ
อ่าปลาร้าของค่ะ
อ่า
ใครปลาร้าไหทองคำเนี่ยทำได้ทุกเมนู
สั่งคู่กันเลยทุกคน
ถูก ถูกครับ
อ่า
สั่งคู่ได้นะตะกร้าร้านเดียวกันค่ะ
ซูมเอาหน่อยเดี๋ยวมันแบบ มันไม่เห็นสินค้า
ทำท่าซูมออก
ไม่ไงไออะไรวะ อ๋อ มีขวดปลาร้าด้วยนะเผื่อแบบร้านนี้
เอาเอาเอาปลาร้าให้หน่อย
ไม่ไม่ไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไร
ใครนะคะคน
นี
ปลาร้าสวย่ใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ใช่แล้วครับ
หน้าตาบอกถึงความอร่อย เออ ขนาดกินมาเดี๋ยวนี้นี่พี่น้องแบบกินไปแล้วรอบนึงก่อนขึ้นไลฟ์สด
ถูกต้องครับ
เข้าห้องน้ำแน่เลยสไปซี่ชัด
คืออิ่มมาก
แน่นปักเลย
ตอนแรกว่าจะไม่ให้กินไงแต่ว่ากลัวแบบบอสมันหิวจัด ก็เลยเออสักหน่อย
ตะกร้าหายไหมครับ
ตะกร้ายังอยู่
ยังอยู่
ยังอยู่ครับ
ค่ะ
กินอร่อยจังก็มันอร่อยครับผมพี่น้องมันอร่อยนะฮะสองสี่เก้าทุกคนโปรดีๆวันนี้
พี่พี่ช่วยกดหน่อยนะคะอีกสามสิบบ้านครบเลย
ฮอตสองร้อยสิบหกถ้ากดยืนยันอ่อเดอร์ออเดอร์
ใช กดไว้ไงแต่ว่าเขายังไม่กดสั่งไงเขากดลงตะกร้าไว้
ฮอตเท่าไหร่นะ
อ๋อ
ยังไม่กดสั่งไง
สองร้อยสิบหก
สองร้อยสิบแปดละ
พี่พี่จิ้มจ่ายจบหน่อยนะคะสองร้อยสี่สิบเก้าบาทคุ้มมากๆ
แต่ถ้าคนกดยืนยันออเดอร์ก็จะได้สองร้อยบาท
ทุกคนครับเอามือข้างขวานะบิดขึ้นมานะจ๊ะแล้วก็จิ้มลงไป
จิ้มจ่ายจบค่ะจิ้มจ่ายจบ
ยืนยันออเดอร์
เขาบอกว่าหนูถนัดซ้าย
ถนัดซ้ายก็ใช้มือขวาได้นะฮะถนัดซ้ายก็ใช้มือซ้ายจิ้มได้นะ
แต่ว่าหนูไม่ค่อยถนัดเลยหนูชอบให้แฟนกดสั่งให้ค่ะ
จิ้มยืนยัน เอา
แบบว่าขี้เกียจกดเงี้ย
คือ เรียกว่ามีคนทำให้
มีคนทำให้อะไรอย่างเงี้ย
มีคนทำให้ ขิงโอเค
คือปกติพี่ใช้มือมือมือขวาใช่ไหมล่ะ
มือขวาอืมเอาอย่างเขามีแฟนทำให้
ลองเปลี่ยนลองใช้มือซ้าย
เอาอืม
มันจะได้เปลี่ยน feeling
โอเคเดี๋ยวจะลองดูเปลี่ยนบรรยากาศบ้างมือซ้าย
แต่บางคนเขามีแฟนทำให้ก็ต้องเข้าใจว่า
เขาทำให้
แต่ว่า
เป็นความโชคดีของเขา
ใช่
โชคดีจังเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเปลี่ยนมาใช้มือซ้าย
หรือว่าเราจะสั่งขนมเนี่ยไปง้อแฟนได้นะ
ไม่ใช่มือขวา
อื
แบบว่าแฟนชอบกินแบบเธอเรามีขนมมาให้กินเนี่ยยังไงก็แบบ
ม จริงเหรอไม่
เออถ้างอนอยู่นี่คือหายงอนแล้วนะไม่เป็นแล้วอะ
จริง ใช่หายงอนเลยนะเชื่อหนู
หลอกวันนั้นวันนั้นซื้อไปไม่เห็นหายเลย
หมายถึงว่า
ซื้อให้ใครอ่ะ
อะฮะ
ซื้อให้ใคร
ซื้อให้ไมล่า
อ่าซื้อน้อยไปเปล่า
มา
ต้องเหมาสิบถัง
เขาเลยไม่หายต้องมาเหมาเยอะ
เหมาสิบถัง
คือผมเดินเอาไปให้ปุ๊บสายหน้า
ทำไมอ่ะไม่คุณซื้ออะไรไปตอนนั้น
ผมไปเปิดเบอร์สอง
โอ้จบแล้วเหี้ยมาลึกอีกแล้วเดี๋ยวทุกคนเห็นไหมอ่ายังยังอ่าโอเค
ไปไม่เป็นเลย
คือให้อยู่ปุ๊บ
โอ้โห
โอ้ก็จะหันก็จะหันขวาก็จะหันซ้ายได้อะ
เศร้าเลยนะถ้าอย่างนั้นอะ
ๆไม่ได้
ต้องเปิดเบอร์ไหน เบอร์สอง
ไม่ล่างอนอ่ะใช่
ไม่น่าเลยไม่น่ายืนอยู่ข้างมันเลย
อีกยี่สิบห้าบ้านทุกคน ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไม่จริงๆจริงๆแล้วอ่ะคนที่อ่ากดใส่ตะกร้าไปแล้วอ่ะแค่ยืนยันออเดอร์เท่านั้น
ออ
เออทุก
เองแค่
เดอร์
คนรีบเลย
กดยืนยันออเดอร์ อย่างที่บอกว่าตอนนี้เรามีปลายทางนะครับ ซี อี โอ เราเปิดไปแล้ว
ใช่
ได้แล้ว
ปลายทาง
ใจดีใจดีเนาะ
นะ สำหรับไลน์นี้เออสำหรับไลน์นี้นะทุกคนนะ
ได้ดีสุด
แล้วก็ราคานี้ก็สำหรับไลฟ์นี้เท่านั้น
ไลน์นี้เท่านั้นไลน์สุดท้าย
ๆวันสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนสำหรับราคานี้
ทุกคนดูตู้เย็นเกรดเอแต่บอสมันเอาไปเขย่า คือ
จะบอกว่า
ชิ้นใหญ่นะคะ กรอบหอมอร่อย
สงสารสันละบุกไม่ทัน
คือวันนี้ผมอยู่มันทั้งวันครับทั้งวันแล้ว
เหนื่อยไหมพี่ซัน
โคตรเหนื่อยเลยใช่ไหมครับ
น้ำหนักขึ้นแน่เลย
บอส
รับบุ๊กไม่ทันครับ
บอสเริ่มจะเครียดนะคะเพราะว่าช่วงนี้กินเยอะ
บอสกิน เพราะว่าหยุดกินไม่ได้
มีมีความสุขไง
มันหยุดกินไม่ได้ไงทุกคน
มันสุขระอุไปทั้งหัวใจ
จำ
เหลืออีกยี่สิบบ้านค่ะ
โอ้ ยี่สิบบาททุกคนช่วยกดหน่อยเร็วใครกดใส่ตะกร้าแล้วช่วยใส่ให้หน่อย
อยากถึงหนึ่งร้อยออเดอร์แล้ว
อ่า
ไหนบอสมีปืนโชว์
แค่ทุกคนกดยืนยัน
มา
ยืนยันหน่อยเร็ว
ไหนบอสพี่ปืนโชว์
สองร้อยสี่สิบเก้าบาทจากสองร้อยเก้าสิบบาท
เฮ้ย
พี่
เกือบลืม
อะไร
อะไร
อย่าไปอย่าไปเกือบลืม
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้อะไรอะไร
อะไรวะ
ยืนยัน
เอายืนยัน
ขอลาได้ปะ ขอลาซีโอได้ป่ะเนี่ย
เกือบลืมยืนยัน
ยืนก็พอนะอย่ายัน
เอาแล้วกันคิดดูแล้วกันว่ามันลึกขนาดไหนยืนยัน
จะบ้าทุกคนบอกว่า
จะบ้า
จะลาแม่
ฮะ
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 ฮะกันหมดเลย
ฮะ
เกือบลืมไง
เกือบลืมอะไร
ก็เลยเตือนให้ทุกคนยืนยัน
เรากินอันนี้ไหมพี่ซอยกินอันนี้ไหม
ไหน
เนี่ยกินคู่กับอันนี้ไหม
ผลไม้ดอง
ผลไม้ดองเอามา
คือจะแบบคู่กับส้มตำ
อ่ะเราลองกับผลไม้ดอง
อันนี้ผลไม้ดองนะคะแล้วก็นี่
คือคู่กับส้มตำคู่กับผลไม้ดองคู่กับแบบซอสอะไรอย่างนี้ที่เรากินมาเนาะ
เออเนี่ยมัน
จริงกินได้หมด
ใช่
มีซอสด้วยนะ
เลย
กินกับนมข้นก็ได้
เออ มันอร่อย
จริงรอบรอบที่แล้วเรากินกับ ซอสหลายอย่างมากแล้วก็เข้าได้กับทุกอย่างวันนี้เราเลยจัดผลไม้ดอง
ใช่
แต่จริงๆ
ใช่
มานะครับ
อ่ะผมแบบอยากกินแบบ
ยังไงอะ
อยากกินคู่กับเธอเฮ้ย
อุ้ย
หมายคู่
กินคู่กับเธอเนี่ยมันจะ
คู่คู่กับเธอแบบว้ายแบบ
บ้าจริงนะ
กินกับอะไรก็อร่อย
กินกับอะไรก็อร่อย
กินกับใครก็อร่อย
อ่ะ
กินกับผลไม้ก็อร่อย
คุณคู่ผลไม้ดอง
คุณชอบกินคู่กับผลไม้อะไรครับ
เต็มปากเลย
ตะกร้าสามกระปุกเปิดปลายทางให้หน่อยค่ะ พี่คะพี่กดตรงตรงตะกร้าหนึ่งหนึ่งถังก็ได้แล้วก็บวกเพิ่มสามพันใช่
แล้วก็กด ใช่บวกเป็นสามพันแค่นั้นเลยค่ะพี่
จบครับอ่าคุณถามผมว่าผมชอบกินคู่อะไรใช่ไหม
กินกับอะไรอร่อยครับกินกับผลไม้ชนิดใดอร่อย
เออจริงๆมันก็ทุกชนิดนะ
เหรอ
อืมแล้วของคุณล่ะ
ผมชอบผมชอบที่มันแบบ มีแบบว่าทาแล้วอาจจะเป็นร้อนในได้
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย ทาแล้ว
สับปะรด
ฮะ
สับปะรด
สับปะรดเป็นร้อนในด้วยเหรอ
สับปะรด
เป็น
เออ
อ้าวเหรอ รู้แค่ว่ามันกัดลิ้นไม่
อ่ะยังไงผลไม้อะไร
อะไรต่อต่อ
มีรสหวาน
รสหวาน
หวาน
คือ
เอาละเราอาจจะจบยังไงอ่ะมา
มีเม็ด
มีเม็ด
อ่า
เม็ดด้วย
มันต้องเป็นนี่แน่เลย มังคุด มังคุด
นี่ไง
มังคุดมีเม็ด
มะขาม
มะขาม มีเม็ด
มันร้อนเหรอมังคุดเป็นมังคุดมังคุดมันเย็นนะ
คุณยืนตากแดดกินดิ ร้อนไหม
อันร้อนนอกไม่ร้อนใน
เอาไม่ร้อนในโอเคโอ
อันร้อนนอก
อาจจะทานแล้วคือ
เคโอเคโอเคไม่ทำไม่ทำอ่ะยังไงยังไงต่อยังไงต่อ
แล้ว
อืม
คือมีเปลือก
มีเปลือก
อ่า
ว่าอันนี้ใช่
เป็นผล
อะไรอะไร
วันนี้ใช่
เป็นผล
อะไร
อ่ะลองกอง
ไม่ใช่
ลองกอง
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
อืม
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่
ไม่ใช่
หรือว่าลิ้นชัก
ไม่ใช่
กินลิ้นชักเหรอบอสกินลิ้นชักจริงไหมเนี่ย
เออไม่ใช่
กินลิ้นชักเหรอ
ใช่อยากแดกเลยเดี๋ยว
เออ
เปิดออกมาไม่ได้ไม่กุญแจไม่มีเออ
ไม่มีกุญแจอ่ะยังไงต่อผลไม้
ม้าไฟ
มะไฟก็มะไฟ
สาระมาก
ไม่ใช่อันนั้นมันเต่า
อ่ะ
หึ
เต่า มะไฟ ว่า
รู้จักปะเนี่ย
ไม่รู้ไงเลยงงไง
search ดิ
เต่า
เออ
ขนาดแค่รองเท้ากินโคมยังไม่รู้เลย
รองเท้าอะไรนะ
รองเท้ากินคนเขาขำกันบ้านแต่ เล่นน้ำสงกรานต์ทุกคนเมาส์หน่อยผมไอไอเกิบมันมันมันพลิกไงเออ
อ๋อที่เข้าไปข้างในใช่ไหม
เออมาข้างนอกข้างในแล้วทุกคน
ทำไม
รองเท้ากินคนแล้วทุกคนว่าใครกูใครวะใครวะรองเท้ากินคนเขาขำกันบ้านแต่ยืนงงอ่ะคิดเอากันเออโอ้ย
เฮ้ยเลิกมันจะอ้วน
เอ็นเอ็นดูตัวเองว่ะ
มา
ต่อยังไงต่อ สรุปว่าทายถูกยัง
ยัง
อ่ะยังไง
มีรสชาติหวาน
รสชาติหวาน
น่ารัก
หืมผลไม้น่ารักด้วยเหรอ
เนอะ
ลูกมันน่ารัก
อ๋อ
อ๋อตะมูตะมิ
อืม แล้วตอนนี้
อันนี้แน่อันนี้แน่อันนี้แน่
อะไร
อันนี้แน่สตรอเบอรี่
ไม่ใช่
อ่ะยังไงต่ออ๋อจะจบยังไงอ่ะรอดูอยู่อาจจะจบยังไงเอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาทุกคนเดี๋ยวมา
ไม่มันเหมือน
เดี๋ยวมาร่วมเฟรมเออเอา
มันมันเหมือนไอ้นี่แบบ
ยังไงฮะ
เอางี้เลยแบบชัดๆเลยสีอะไร
คือเราเห็นแล้วมันน่ารักน่ารักหู
สีอะไร
สีอะไรชัดเลย
พูดสีแล้วรู้เลยไม่เอาไม่เอา
สีอะไร
โอ้โหตอนนี้เขาไม่รู้เลยไม่มีใครรู้เลยบอส
ตอบปุ๊บรู้เลย
ไม่มีใครรู้เลยตอนเนี้ย
สี
คือแกะเอางี้แกะออกมาแล้วมันน่ารัก
ไม่อย่าเพิ่งเฉลยจนกว่าจะถึงร้อยบ้าน
โอเค
โอเค
โอเคเดี๋ยวเฉลย
ผมจะทายต่อไปเรื่อยๆแหละนะเมื่อกี้ก็สตรอเบอรี่ ไม่ใช่
ทานกับอันนี้อร่อยมาก
อะไร
ก็รอร้อยบ้านไง
อ่า
โอเคโอเค
มะม่วง อืม
ตะขบคืออะไรวะ
ไม่รู้จักตะขบอ่ะเนี่ย
ตะขบ
ตะขบไม่รู้จัก รู้จักดิรู้จักไหมตะขบ
รู้จักแต่ตา
ตาที่ชื่อขบอะ
ตาที่ไม่รู้
ใช่รู้จักแต่ตาหยีตาแบบ
เฮ้ยตะขบไม่รู้จักจริงไม่เอาจริงๆเอาจริงเอาสาระรู้จักรู้จักไหม
ไม่ไม่
สีแดงปะ
สีแดงมีทั้งสีแดงสีเขียว อุ้ยรู้จักไหม เคยได้ยินไหม
ที่มันไต่ได้เหรอ
อันนั้นมันตะขาบ
ตะขาบ
อ๋อ
หรือไอ้ที่มันจะ
ไอ้ไอ้ที่มันแบบเย็บเย็บเสร็จแล้วเหรอ
อันนั้นตะเข็บ
เอ้ย เอ้ยไอ้ที่
หรือว่า
ไอ้ที่มันกระโดดสูงๆป่ะอันนั้นตะปาด
ฮะ
หรือว่าที่มันแบบใช้แบบเกี่ยว
อันนั้นมันตะขอ
เฮ้ยไอ้ที่หน้ากากทุเรียนพูดปะเนี่ย อันนั้นมันตะมูตะมีเอ้ยดูดูจริงปะเนี่ย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้
ผมไม่ทันเลยอันนี้เรื่องเกิน
มุกกูลึกตรงไหนวะเนี่ย
กูกูไม่ทันจริงขอโทษ
หรือว่าที่มันอยู่ใน TikTok
อันนี้มันต๊อกตอก
หรือที่เราปักใน TikTok
ตะกร้าอืม
อ๋อไอ้ที่แบบอลาดิน
อันนั้นมันไอ้ตะเกียง
เออ
แล้วให้กูถือทำไมเนี่ยมันมีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไอ้สไปเดอร์แมน
เอ้ยนั่นมันตะแบงมุม
ตะเบงคืออะไรวะ อ๋อเทศกาลเหรอ
เอออันนั้นมันตงตาล
ไปเรื่อย
ตะเบง
ตะเบง ทำไมวะสงกรานต์ตะเบงทำไมอ่ะ
บอกบอก เทศกาลก็ผิด
เทศกาลตะเบงเหรอ
ใช่ ตะเบงตกอ่ะ
เอ้ยไอ้ที่มันนุ่มๆเวลานอนป่ะอันนั้นมันเตียงอืมเล่นเองตบเอง
เฮ้ย มันต้องขึ้นตาไม่ใช่เหรอ
เออไปเตรียม
ตะเตียงอ่ะ ตะเตียงมา
เหนื่อยอ่ะ
เอาไปขึ้นขึ้นต้นให้ได้
เอามา อืม อย่างทุเรียนเนี่ย
Yellow
อ่ะ yellow จริงนะอ่ะ
อย่าง yellow อืม
yellow จริง
อย่างฝา
Mango
อ่า ทุเรียน
อีโต้
อ่า หูจับ
เอ้ยนีโม
อ่า
ถังถัง
ทั้งอ่า
ดิวโดอ่า
ทุเรียนสองแผ่น
ฮิวโด
อ่า
ขอลาแล้ว
ตอนกิน
ฮะ
ซีโฟ
ปีโป้
โซเบมอ่า
อ่า เครื่องมาก มันเป็นคำที่ติดอยู่ในหัวแล้วหาคำหาเหตุผลกับคำมันไม่ได้ก็คือ for the for for them อืม
ซีมิโฟโซเบม
the for for them
เออ
เนี่ยหาทางหาไม่ได้มันคืออะไร นะครับ อ้าวเอาสาระหน่อยมาสาระ
โอ้ยเหนื่อย เหนื่อย
ทุกคนครับสองสี่เก้ามา
ไอ้ที่มันไม่ดีป่ะ
อันนั้นโซนเลยเว้ยอะไรวะ
กี่บ้านแล้วเนี่ยอีกสิบห้าบ้าน
สิบห้าบ้าน
โอ้
สิบห้าบ้านนะคะทุกคนนะมาเลย
อันนั้นมันสารเลวเออเฮ้ยเอ้ยไอ้ที่มันเป็น
สารเลว
picture วะ
เอ้ยอะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ
อันนั้นมันสารลูก
สารลูกอืม
เอ้ยเฮ้ยที่มันเป็น picture สองวะ
ไอ้อันนั้นมันสองสารลูก
ไม่ใช่
อะไรวะ
สารภาพเฮ้ย
อ๋อ กำลังจะเล่นเลย
เฮ้ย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 
ยังไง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 
เฮ้ยเฮ้ยไอเนี้ยไอเนี้ยไอที่มันเป็นเป็นเป็น
ยังไง ยังไง
เป็นเป็นแบบไอพวกแบบชอบยุ่งอ่ะ
อ่า
อันนั้นอะไรอ่ะ
อ่าสาร
แหน่
เอ้ย
แหน่เอออืมอ่ะอ่ะถังถังสองร้อยสี่เก้าบาทครับทุกคนอ่ะต่อต่อต่อ
อ่า
แวะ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 ก่อนแวะก่อนนะ
เหนื่อย
ทำไมอยู่นิ่งไม่ได้ล่ะตอนเนี้ย
เหนื่อย หน่วยงาน เขาช่วยน้องผู้หญิงหน่อย
คุณคุณคุณมาอยู่ตรงกลาง
โอ้ยเหนื่อยปวดท้อง
บอสอยู่ตรงกลาง ยัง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  ผมผมขออนุญาต โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยถังถังอ่ะ
เออมันเต็มท้องแล้วตอนนี้เอ้
โอ ย
อเอาเต็มท้องแล้วนะฮะสองสี่เก้าแล้วทุกคนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอที่แบบเราเข้าเข้าแบบตอนเด็กอะตั้งแต่เด็กกันแบบโตอะ
เฮ้ยนั่นมันบ้านบอล
ไม่ใช่
อ้าวไม่เคยเข้า
สาระการเรียนรู้
อ๋อเดี๋ยวบ้านบอลไง
เดี๋ยวนี้ไม่เข้า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
คอมป่ะเกี่ยวกับคอม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนั้นวิชาคอมพิวเตอร์หรือเปล่า
ไม่ใช่
โอ้ย
อันนั้นสารสนเทศอืม
สารสนเทศ เฮ้ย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 ไอ้ที่มันอยู่ตรงตรงตรงคลองคลองเจ็ดเนี่ยนะ อ้าวรู้ไม่เออ
สารภูมิ
สารภูมิคืออะไรอ่ะ
สารภูมิ
ศาลพระภูมิเหรอ
ศาลพระภูมิ กูรู้รู้คนเดียว
โอเค
ไม่เอ้ย อะไรกันวะเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยวะ
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยอะไรอีกวะ เอ้ย ไอ้ที่พี่ทำเมื่อกี้ปะ เขาเรียกว่าการนั่ง
การนั่งคืออะไรวะ เออคือการนั่ง
การนั่ง
หาสาระไม่ได้เลยอ่ะ
การนั่งอ่ะ
การนั่ง
เออ
พี่ชื่อสันไม่ใช่การ
มันมี มีการกับความไง
อ่า
การนั่ง
การนั่ง
อืมเอาแล้วถ้าเราหยิบอย่างเงี้ย
กินไง
การกิน
เนี่ย
ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิงสดใหม่จากเราด้วยนะคะ